มันเป็นคอร์สที่ไม่แพ้ใครอะแต่ผมจะสอนแค่วงที่มันล้อมข้อสอบพอดีอะถ้าคุณเรียนจบ2เล่มนี้ถ้าเข้าใจหรือว่าทำได้อะมันก็คือทำเลขาใน MWIT ได้ทุกข้อสวัสดีครับพี่แม็กเชธรครับ ที่อ่านประกาศก็เหมือนเดิมอะเหมือนปีที่แล้วเลยเนื้อหา MWIT เข้าใจว่าออกถึงม.2 นะอะไรที่เป็นม.3 ก็ต้องทิ้งทั้งเลขทั้งวิทย์อะคิดว่าแต่จริงๆต้องพยายามดูข้อสอบเก่าเป็นหลักแล้วก็อาจจะเรียนเกินเตรียมตัวไว้ก็ดีเหมือนกันเผื่อว่าเขาไม่ได้ทำอย่างนั้น น่าจะเตรียมตัวถึงม.3 เน้นม.1 ม.2 เป็นหลักแต่ถ้าถามว่าตัดเยอะไหมตัดเยอะนะเพราะมันตัดทั้งปีมันก็ต้องตัดเยอะเท่าตามหลักสูตรกระทรวงก็ตัดเยอะแต่เลขอ่ะมันมีข้อดีอย่างก็คือมันอาจจะเกลี่ยทุกๆมอ่ะมันจะมีเรื่องยากๆอยู่แล้วสมมติพีทาโกรัสก็ยังอยู่ม.2 เงี้ยก็ยังออกยากออกพีทาโกรัสได้อยู่หรือว่าอาจจะมีเท่าอนุกาลอยู่ม.2 เงี้ยมันก็ยังออกเป็นเรื่องยากได้อยู่คือเรื่องยากของเลขมันเกลี่ยไปทุกๆมแต่วิทย์ผมไม่มั่นใจ คือทุกเรื่องอะถ้าครูเขาเข้าใจเนื้อหานะเขาออกให้มันยากได้หมดอะมันก็คือทุกเรื่องในม.1 ม.2 มันสามารถทำโจทย์ยากขึ้นมาได้จะเรื่องอะไรก็ทำได้แต่เนื้อหาเลขมันเยอะมันก็มีอะไรให้เล่นเยอะพื้นที่ปริมาตรอัตราส่วนสมการพหุนามอะไรก็ม.1 ม.2 เท่านั้นอะเลขาคณิตก็มีตั้งหลายบทเพราะนั้นมันก็ทำเป็นยากได้ทุกบทอยู่ที่เขาจะทำต่อให้ตัดบางบททิ้งไปเรื่องที่เหลือก็ยังสามารถออกยากได้อยู่ 1เรียนทฤษฎีให้แน่น2ฝึกโจทย์จากทฤษฎีนั้นให้มากที่สุดก่อนสอบ เลขาม.1 มันมีการสร้างม.2 มีเท่านุการพีทาโกรัสเส้นขนานการแปลงวงกลมอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็เยอะแล้วนะค่อนข้างจะประยุกต์ได้อยู่เขาบอกว่าเขาออกความคล้ายอะไรอย่างงี้ออกได้ความคล้ายอยู่ม.3 ผมเห็นเขาก็ออกไปที่แล้วคุณผมว่าเรื่องม.1 ม.2 อ่ะคนมันไปตี strict เกินไปโอ้ในเมื่อออกแค่ม.2 ฉันก็ดูแค่ม.2 ทำไมต้องไปตี strict เกินไปอ่ะปีที่แล้วออกความคล้ายสมมติมีความคล้ายหรือว่ามีอะไรที่เป็นม.3 ผมไม่มั่นใจมันเหลื่อมๆกันมากเลยนะม.2 กับม.3 มันก็เหลื่อมๆอ่ะสมมติว่าโรงเรียน MWIT ก็ไม่ได้บอกว่าบทอะไรบ้างจริงๆควรบอกไหมผมว่าก็ควรบอกว่าม.2 ของคุณนะมันหมายถึงบทอะไรบ้างเพราะว่าโรงเรียนคุณโรงเรียนคุณโรงเรียนคุณม.2 ม.1 เหมือนกันที่ไหนอะบอกเอาตามหลักสูตรกระทรวงคนมันก็ยังไม่ชัวร์นะน่าจะเสียสละเวลาพิมพ์อีกสักนิดว่าคุณจะเอาบทอะไรบ้างซึ่งถ้าเป็นผมผมก็ต้องเตรียมตัวให้มัน cover เลขาของผมมันจะมี1กับ2ถ้าเรียน2เล่มวัดจากปริมาณโจทย์หรืออะไรก็ตามน่าจะทำให้เก่งเลขาได้มากขึ้นแน่นอน1และ2ก็มันเป็นคอร์สที่ไม่แพ้ใครอ่ะคือคอร์สนี้มันเป็นคอร์สที่ดีเอางี้ดีกว่าดูจากปริมาณโจทย์ที่คุณจะได้รับจาก2คอร์สแนวทางความหลากหลายของโจทย์แล้วก็เลขา1อ่ะจะเน้นทฤษฎีบวกพิสูจน์ทฤษฎีทฤษฎีทั้งหมดพิสูจน์ทฤษฎียกตัวอย่างโจทย์ผมก็อัปเดตทฤษฎีเรื่อยๆให้มันมี cover แล้วกันผมจะไม่ใช้คำว่ามีทุกทฤษฎีนะคือผมไม่เคยสอนมีทุกทฤษฎีคืออย่าไปเรียกว่าทุกทฤษฎีแต่ทฤษฎีทุกทฤษฎีผม cover งงไหมคุณผมไม่สอนคุมทุกอย่างในโลกก็คือคุณสอนเหมือนคุณสอนสังคมคุณสอนทุกอย่างในโลกมันก็ต้องตรงอยู่แล้วแต่มันเหมือนกับเสียเวลามันสอนขนาดนั้นนะแต่ผมจะสอนแค่วงที่มันล้อมข้อสอบพอดีอะซึ่งทฤษฎีในเลขา1คือแบบนั้นแล้วก็มียกตัวอย่างโจทย์แต่ถ้าเลขา2เนี่ยของปีนี้มันมี มันเป็นนวัตกรรมใหม่นะรู้ป่ะปกติแล้วอะเราแบ่งบทเลขา1ตามความคล้ายตามชื่อบทตามฤดูกาลตามนู่นตามนี่นั่นอะแต่เลขา2อะถ้าใครไปเปิดสารบัญดูอะแปลกมากผมแบ่งตามแนวโจทย์ซึ่งผมไม่ค่อยได้ทำอะไรแบบนั้นนะแต่อีกหน่อยผมจะทำแนวนี้มากขึ้นเช่นแนวเนี้ยไม่บอกว่าบทอะไรแต่ว่ามันแนวโจทย์แนวที่ใช้พีทาโกรัสกับจวดรัวๆเป็นชื่อแนวโจทย์ชื่อ section มันอะเป็นชื่อแนวโจทย์ไม่ใช่ชื่อบทแนวต่อรูปเชิงด้านแนวต่อรูปเชิงมุมมันเหมือนเป็นบทที่ผม section โจทย์ตามแนวโจทย์นะครับแล้วก็เลขา2อีกประเด็นหนึ่งก็คือมันเป็นตะลุยโจทย์จริงๆมันมีแต่โจทย์แต่มันมีการ section ที่ใช้ประสบการณ์ของคนเขียนหนังสือในการ section ว่ามันมีแนวโจทย์ใหญ่ๆอะไรบ้างที่ควรรู้จักแล้วก็ list ขึ้นมา10แนว11แนวใหญ่ๆกว้างๆแล้วก็ใส่โจทย์เราไปเป็นตะลุยโจทย์โจทย์2เล่มนี้ค่อนข้างจะท้าทายไม่ได้ง่ายยากกว่าข้อสอบ MWIT ที่เป็นเลขา ผมกลัวคนเรียนไม่ทันผมว่าเขาเรียนเยอะไปนะเขาถึงเรียนไม่ทันเขาน่าจะเรียน5ครูหรือเปล่าผมไม่มั่นใจอะแต่ผมว่าถ้าคุณเรียนจบ2เล่มนี้ถ้าเข้าใจหรือว่าทำได้อะมันก็คือทำเลขาใน MWIT ได้ทุกข้อหรือว่า cover ความยากของข้อสอบทั้งหมด MWIT 1อะครับมันจะเป็นโจทย์ละคนมีทุกบทแต่ว่าโจทย์อะจะไม่ค่อยยากมากเหมาะสำหรับกลางๆสอบ MWIT นี่แหละเหมาะมีข้อสอบ MWIT เก่าเยอะข้อเด็ดๆอะมีทุกข้อแล้วก็มีโจทย์ที่เติมให้ในระดับที่ไม่ได้ประยุกต์มากนักแบ่งเป็นบทๆส่วน MWIT 2อะจะเป็นละคนไม่ได้ section เป็นบทโยนโจทย์ให้ทำไปเรื่อยๆเป็นชุดๆไปแล้วก็มีข้อสอบ MWIT รอบ2เก่าอยู่เยอะในส่วน part ที่เป็นโจทย์ปัญหา ในเวลาที่อยู่ก็เรียนเนื้อหาให้หมดฝึกโจทย์จากคอร์ส MWIT 1 MWIT 2เลขา1เลขา2นี่แหละ4คอร์สเนี้ยถ้ามีเวลาถ้าเรียนทันดีที่สุดแล้วรอบ2มีโอกาสไม่สอบไหมคุณว่ามีไหมผมว่ามีแล้วก็รอบแรกจบไปเลยแล้วรอบแรกก็อาจจะไม่ใช่4เดือนอาจจะมีเวลาที่จะเรียนได้4คอร์สเพราะอาจจะเลื่อนออกไปแล้วก็ครั้งเดียวจบไปเลยสอบออนไลน์มันไม่มีทางเกิดขึ้นว่ะผมว่ามันไม่มีทางเกิดขึ้นมันต้องสอบออฟไลน์ถ้าสอบไม่ได้เขาก็เลื่อนเลื่อนจนกว่าจะสอบได้ซึ่งแปลว่าเวลาเตรียมตัวมันเรียนได้4คอร์สตรงเนี้ยทันแล้วก็จะทำให้พร้อมถ้ามีเวลาก็ต้อง5คอร์สคอร์ส TU อีกจริงๆเพื่อทำโจทย์ให้เยอะที่สุด ความต่างของแต่ละคอร์สอะในโจทย์ที่เติมให้มันก็คือเติมโจทย์ที่ผมหามาเนี่ยแต่ในโจทย์ที่เป็นส่วนที่เป็นข้อสอบเก่าอะใน MWIT อะมันจะใส่ข้อสอบเก่า MWIT ความต่างข้อเด็ดๆอะใส่หมดหรือในเตรียมอะในคอร์สเข้าเตรียม TU ก็จะใส่ข้อสอบเก่า TU เพราะในคอร์สถ้าคุณเรียนคอร์ส TU คุณก็จะไม่ได้ข้อสอบเก่า MWIT ไงมันต่างกันตรงเนี้ยคุณอยากทำข้อสอบเก่า MWIT ไหมผมเห็นบางคนบ้าจะตายข้อสอบเก่าก็ยังสำคัญมากยังเป็นสิ่งที่ต้องทำซึ่งก็อยู่ในคอร์ส MWIT ก็เป็นข้อสอบเก่า MWIT MWIT 2ก็มีข้อสอบเก่า MWIT รอบ2 TU ก็มีข้อสอบเก่า TU ไอ้คอร์สของผมอะ ถ้าเรียนเนื้อหาดีฝึกโจทย์เยอะเพียงพอเก่งเลขจริงติดแน่นอนไม่ต้องกังวลอะไรทำตัวสบายๆเด็กเก่งที่หลุด MWIT ไม่ค่อยมีของจริงติดอยู่แล้วรอบแรกอะ